ในแวดวงการลงทุนนะครับ บางทีเหตุการณ์ที่เรามองว่าเล็กน้อยเนี่ยอาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยก็ได้ การที่ผู้ว่าการรัฐจอร์จชาพิโรจะออกมาประกาศที่บริษัท Eos Energy ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ นี่ไม่ใช่แค่การไปเยี่ยมชมโรงงานธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดินเกมเชิงกลยุทธ์ที่วางแผนมาอย่างดี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันมีความหมายกับอนาคตของ Eos Energy ยังไง คำถามที่อยู่ในใจนักลงทุนทุกคนที่จับตาดูหุ้น EOSE อยู่ในตอนนี้ก็คือ เอ๊ะ นี่มันแค่การสร้างภาพทางการเมืองหรือเปล่า หรือว่ามันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ กันแน่ ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ บทวิเคราะห์ของเราชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยก็คือ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการบรรจบกันที่ถูกคำนวณไว้ล่วงหน้าแล้ว มันเป็นจุดที่ความต้องการของ Eos Energy มาเจอกับเป้าหมายของรัฐเพนซิลเวเนียแบบพอดิบพอดี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อแก้ปัญหาใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นฝั่งแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ Eos Energy บริษัทที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็กำลังเจอกับความท้าทายที่ใหญ่หลวงอยู่เหมือนกัน หัวใจของ Eos ก็คือแบตเตอรี่ชนิดตัวนี้แหละครับ จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องความปลอดภัย คือมันไม่ติดไฟ และที่สำคัญมาก ๆ คือมันสร้างจากวัสดุที่หาได้ง่ายในประเทศ ไม่ต้องไปพึ่งพา supply chain จากต่างประเทศที่มีปัญหาการเมืองเหมือนลิเธียมไอออน ซึ่งมันตอบโจทย์เรื่องการกักเก็บพลังงานระยะยาวมาก ๆ ซึ่งกำลังจะกลายเป็นตลาดที่ใหญ่สุด ๆสำหรับโครงข่ายไฟฟ้าในอนาคต และนี่คือจุดที่ Eos วางตัวเองไว้เป็นผู้เล่นคนสำคัญครับ และกราฟนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันเลยครับว่าตลาดต้องการเทคโนโลยีของพวกเขาจริง ๆ จะเห็นว่ารายได้ของ Eos เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย ซึ่งมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าของเขาเป็นที่ต้องการของตลาดจริง ๆ นะครับ และนี่คือสิ่งที่นักลงทุนอยากเห็นในบริษัทที่กำลังโตแบบนี้ แต่ว่าพอเราเลื่อนสายตามาดูที่บรรทัดสุดท้าย ตัวเลขมันกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ การขาดทุนต่อหุ้นที่สูงขนาดนี้ มันชี้ให้เห็นถึงปัญหาใหญ่ที่นักลงทุนกังวลใจมากที่สุด ใช่แล้วครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องนี้แหละครับ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือปัญหา cash burn หรือการเผาเงินสด Eos จำเป็นต้องใช้เงินอีกมหาศาลเลยนะครับ เพื่อที่จะขยายโรงงานให้ใหญ่พอที่จะผลิตได้ในราคาที่ถูกลง และก็เริ่มทำกำไรได้ และนี่คือความเสี่ยงที่ทำให้นักลงทุนหลายคนยังลังเล และเป็นจุดที่ผู้เล่นคนที่ สองกำลังจะก้าวเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งบ้าง นั่นก็คือรัฐเพนซิลเวเนีย ภายใต้การนำของผู้ว่าการรัฐชาพิโร ที่ต้องบอกว่ามีเป้าหมายด้านเศรษฐกิจและพลังงานที่ชัดเจนและดุดันมากๆครับ ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เราเห็นชัดเลยครับว่านี่ไม่ใช่การตัดสินใจปุบปับ ผู้ว่าการรัฐชาพิโรได้วางหมากเรื่องนี้มาหลายปีแล้วตั้งแต่การวางยุทธศาสตร์เศรษฐกิจใหม่ ไปจนถึงการท้าทายโครงสร้างพลังงานแบบเดิมๆ ทุกอย่างมันคือการเดินเกมที่นำมาสู่จุดนี้ครับ และคำพูดนี้แหละครับที่ทรงพลังมาก มันสะท้อนเห็นความขัดแย้งที่รุนแรงกับ พี เจ เอ็ม ซึ่งเป็นผู้ดูแลโครงข่ายไฟฟ้า คือเขากำลังสร้างสถานการณ์ที่บีบให้เพนซิลเวเนียต้องหาฮีโร่ด้านพลังงานของตัวเองให้เจอ และนั่นก็เหมือนกับการเปิดประตูต้อนรับบริษัทอย่าง EOS แบบเต็มที่เลยครับ แล้วรัฐมีเครื่องมืออะไรในมือบ้าง โอ้โห เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนก้อนโตสำหรับเตรียมพื้นที่สร้างโรงงาน เงินช่วยเหลือและเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ไปจนถึงการสร้างตลาดให้เลยด้วยกฎหมาย ลองดูสิครับ เครื่องมือแต่ละชิ้นในกล่องนี้ เหมือนถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาของ EOS โดยเฉพาะเลย เอาละครับ ทีนี้เราจะนำเรื่องราวของทั้งสองฝั่งมาประกบกันเพื่อให้เห็นภาพความลงตัวเชิงกลยุทธ์ที่ทรงพลังนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สไลด์เนี่ยคือหัวใจของบทวิเคราะห์นี้เลยครับ มันสรุปทุกอย่างได้ดีมาก จะเห็นว่าความต้องการที่สำคัญที่สุดของ EOS ในแต่ละด้านเนี่ย มันมีเครื่องมือของรัฐเพนซิลเวเนียมารองรับแบบพอดีพอดีเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุน เรื่องตลาด หรือเรื่องความน่าเชื่อถือ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการบรรจบกันที่ถูกคำนวณมาเป็นอย่างดีแล้ว แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้มันมีความหมายในทางปฏิบัติยังไงกับคนที่ถือหุ้น หรือกำลังมองหาโอกาสลงทุนใน EOSE เรามาดูกันครับ โอเค นี่คือ สาม สถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ตั้งแต่การให้เงินทุนโดยตรง ซึ่งก็ถือว่าดี ไปจนถึงการสนับสนุนการขยายโรงงานครั้งใหญ่ หรือการถูกแต่งตั้งให้เป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ ซึ่งสองอย่างหลังนี่จะส่งผลบวกอย่างมหาศาล และอาจเป็นตัวเปลี่ยนเกม หรือ game changer ที่พลิกโฉมบริษัทไปเลยก็ได้ นักลงทุนควรจะใช้กรอบนี้เป็นเหมือนแว่นตาในการวิเคราะห์ข่าวที่จะออกมานะครับ และไม่ว่ารายละเอียดของประกาศจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในระยะยาวก็คือ การลดความเสี่ยงนั่นเอง ความร่วมมือนี้เปรียบเหมือนการสร้างเสาหลัก สาม ต้นที่แข็งแกร่งขึ้นมาค้ำจุนบริษัท ทั้งในด้านการเงิน การดำเนินงาน และความต้องการของตลาด ซึ่งมันทำให้ภาพรวมความเสี่ยงของ EOS ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แต่แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ต่อให้มีข่าวดีออกมา EOS ก็ยังต้องเจอกับความท้าทายในการขยายโรงงานให้ได้ตามแผน การแข่งขันที่ดุเดือด ความไม่แน่นอนทางการเมืองในอนาคต รวมถึงปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องนำไปพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยนะครับ ดังนั้นจุดสำคัญที่เราต้องเข้าใจตรงกันก็คือ การประกาศครั้งนี้มันไม่ใช่บทสรุปของความสำเร็จนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเสียงปืนปล่อยตัว เป็นจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งสำคัญครั้งต่อไปของบริษัทต่างหาก รัฐเพนซิลเวเนียได้วางเดิมพันของพวกเขาไปแล้ว ตอนนี้ทุกสายตาจึงจับจ้องไปที่ EOS ว่าจะสามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จตามที่คาดหวังได้หรือไม่ และคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของหุ้น EOSE ในท้ายที่สุด